โอเคครับ เกมต่อไปก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่าพิชิตใจนาย ซึ่งนายก็คือพี่เนี่ย ซึ่งคนที่ถูกไม่มีปัญหาอะไรนะแต่คนที่ผิดนี่สิ เราจะมีบทลงโทษ นิดหน่อยคือสิ่งนี้นี่เอง เคยเจอมาแล้วนี่ใช่ไหมอ๋อเหรอ เป็นไงบ้างตอนเล่นยังไง
ใช่ใช่ ก็รู้สึกจี๊ดไปถึงหัวใจค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
โอ๊ยหนูพร้อมแล้วค่ะ
ขอโทษ ขอโทษนะคุณพลอย
ต้องกดสามครั้ง
แล้วมันจะตื้นขึ้นมา
พี่ชายยังยังยัง
ยักเดี๋ยว ยังยัง
มันจะยังไงล่ะ
เอานี่กินแล้วเหรอ
โอ๊ยดูมือกันดิมือเป็นอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้
อ๋อ
ย
รอดครับไม่มีคน
อ่ะเอามาเอามาเอามา
โอ้ย
โดน
เปลี่ยนเปลี่ยน
รอดอย่างนี้พี่ยงต้องโดนปะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเบาอุ้ยไม่เบาไม่เบาเดี๋ยว
เอาเหรอ พอแล้วเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนคู่อ่ะ
โดนคู่
อ่ะพี่ไม่ได้ชอบส้มตำแบบนี้โอเคชิวๆเดี๋ยวก็ชินแล้ว
โอ้ย
โอเค
ขนลุกเลยอ่ะ
หนึ่ง
กูผิดแน่นอน
สอง สาม
นั่นไง
ชอบการดึงออกก่อนอย่างรวดเร็ว
พี่ดูมือหนูโอ๊ยพี่ย่องโอ๊ย
แล้วใครมีเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยอยากจะรู้มากเลย
ไม่น่ากายภาพหรอก
งานอดิเรกของคุณคืออะไรครับเนี่ย
เออ
หนึ่งสองสาม
โอ๊ย
ไม่ได้ไม่ไม่พี่
พี่ก้อยไม่ยุติธรรมอ่ะ
ไม่อธิบายก่อนคือสเปค
ไม่ใช่ขาหมูซะหน่อย
สเปคจริงๆนะเราชอบแบบคนคมเข้มแบบสาวอาหรับอะไรอย่างนี้
อ๋อแบบหนูเงี้ยเหรอคะคมเข้ม
เออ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 
โอเคงั้นมาเลยจัด ไม่ใช่อย่าเอามือปิดสิ
นี่ไงสามเอง
โอ้ย
อ๋อพอแล้วไหมพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้โห
เท่านี้ขับรถแล้วเลี้ยวเองก็จะบอก
หนึ่งสองสาม
เห็นไหม
ทำไมอะกีนตอนแรกจะตอบบีกินเปลี่ยนเป็นเอทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
พี่บอกแล้วพี่ชอบดูการ์ตอนนี้จำได้แน่ๆว่าพี่ชอบดูการ์ตูน
นี่จังอะ
โอ้โอ้
ชินแล้วแน่เลย
ชินแล้วชินแล้ว
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
อุ้ย
คนเดียวเหรอ
ใช่มึงสิบเลยนะ
ได้อยู่นะ
ดีดีดี
พอแล้วไหมพี่
เอาเหรอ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 
โอ้
หนึ่งสองสาม
สิบ
เอ้ย
สิบ สิบ
สิบเลยเหรอ
สิบมันเป็นเกมมันต้อง entertain คนดู
ดีไง
ว้ายไม่มาดิ โอ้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 พอเหอะโอ้โอ้ยไม่ดูอ๋อไม่ไหวแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอเคแล้วนะทุกคน
เย้
โอ้
ครับผมก็เห็นความสนุกที่ <laughs> เราพวกเราเล่นเกมมาแล้วใช่ไหมฮะแต่จะบอกว่าไม่ได้ครึ่งของในซีรีส์เลยนะครับในซีรีส์มีอะไรที่สนุกมากกว่านี้เยอะแยะมากมายแล้วก็ การเดาใจก็เป็นแค่เกมนะครับแต่ว่า <laughs> ชีวิตจริงเดาไม่ได้นะครับแล้วก็ใครอย่าเดาเรื่องนี้นะครับถ้าอยากรู้ว่าเรื่องนี้จบยังไงต้องไปดูครับชีช้ำกะหล่ำพลอยครับ
ถูกต้องค่ะไม่พูดอะไรแล้วค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ